สวัสดีครับเด็กๆ มาเจอกับคุณครูในคลิปที่สองนะครับ ของวิชาสังคมศึกษานะครับ อ่ะสำหรับวันนี้หนังสือที่ใช้ก็ เล่มเดิมนะลูกสังคมป สอง นะครับ อ่ะ สำหรับ ในใบงานที่สองเรื่องที่เราจะเรียนเนี่ยจะเป็นเรื่องอ่า นี่นะครับลูก หน้าที่สาม ศาสนา ในประเทศไทย ด้านล่างเนี่ยครับอ่าศาสนาในประเทศไทยนะครับ ใช้ใบงาน นี่นะครับใบงานที่สอง อ่า ศาสนาในประเทศไทยนะครับ อ่าศาสนาที่คนไทยนับถือนะครับ ในประเทศไทยของเราเนี่ย ที่ครูเคยบอกไปแล้วว่าส่วนใหญ่คนนับถือศาสนาพุทธชาวไทยนับถือศาสนาพุทธแต่ก็มีศาสนาอื่นๆที่ชาวไทยนับถืออีกเช่นศาสนา อิสลามศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับอ่า สำหรับในเรื่องที่สองนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน นะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้อิสระเสรีในการนับถือศาสนา นะครับเราอยากจะนับถือศาสนาอะไรเราก็นับถือได้ไม่มีการบังคับกันนะครับตามความสมัครใจเพราะบอกแล้วว่าทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะครับทีนี้คุณครูมีภาพภาพชุดแรกที่ให้นักเรียนมาดูเนี่ย อ่าพอนักเรียนดูนักเรียนก็จะนึกถึงศาสนา ต่างๆที่มีอยู่ในประเทศไทยได้ทันทีเลยอ่าภาพแรกครับลูก อ่านี่เป็นภาพของ พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ก็ต้องเป็นศาสนา พุทธครับพระพุทธศาสนา เอาดูภาพที่สองครับ ภาพอะไรครับภาพที่สอง อ่า อันนี้เป็นภาพมัสยิดหรือว่าสุเหร่าของศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับการแต่งกายของอ่า ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามผู้ชายก็จะมีการอ่าใส่หมวกด้วยนะครับอ่า เชื่อว่าทุก ลูกๆหลายๆคนก็ต้องเคยเห็นอยู่แล้วสุเหร่านะครับก็มี อยู่เยอะในประเทศไทยเหมือนกันนะครับมาถึงศาสนาที่สามครับผม อ่า ชุดคลุมยาวสีดำนะครับภาพนี้เป็นภาพของนักบวชของชาวคริสต์นะครับบาทหลวงนะครับ อ่า เชื่อว่าหลายๆคนก็คงเคยเห็นนะครับ ในอ่า ระนองเราก็มีโบสถ์คริสต์อยู่หลายแห่งเหมือนกันนะครับ ที่โรงเรียนศรีอรุโณทัยก็มีนะลูกถ้าลูกเคยผ่านไปเนี่ย ต่อไปเคยเห็นคนใส่ชุดนี้ไหม อ่า นี่คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูชุดพราหมณ์นะครับอ่าเวลาเราทำพิธีบวงสรวงบวงสรวงศาลหลักเมืองของจังหวัดระนองนะครับก็มีพราหมณ์มาประกอบพิธีด้วยเหมือนกันนะครับมีทั้งพราพราหมณ์นี่มีทั้งพราหมณ์ผู้ชายพราหมณ์ผู้หญิงนะครับลูก ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยจะอยู่ที่ประเทศอ่าอินเดียคนอินเดียส่วนใหญ่จะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับสำหรับภาพชุดแรกนี่ก็เป็นภาพที่เราจะอ่าเขาเรียกว่าแนะนำศาสนาต่างๆเพื่อให้นักเรียน ได้เห็นชัดเจนว่า ศาสนาต่างๆอยู่รอบๆตัวเราในประเทศไทยจริงๆนะครับทีนี้ในแต่ละศาสนาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ประจำศาสนานะครับคล้ายๆกับเวลาเราไปซื้อสินค้าเราไปซื้อสินค้าก็จะมีตราสินค้าโรงเรียนเรายังมีตราเลยลูกเนี่ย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  นี่ตราโรงเรียนเราเนี่ยเนี่ยตราโรงเรียนเรานะครับศาสนาก็จะมีสัญลักษณ์ประจำศาสนา เหมือนกันนะครับ อ่าเรามาดูกันว่าในแต่ละศาสนามีอะไรเป็นสัญลักษณ์บ้าง ครับ อ่ะเริ่มจาก นี่ ของศาสนาพุทธนะครับ ลูกกลมๆ <laughs> อันนี้เรียกว่าธรรมจักรนะครับธรรมจักรถ้าลูกเคยไปที่วัดเหงาเนี่ย บริเวณใกล้ๆกับบ่อปลาจะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นน่ะอ่า บนเศียรพระข้างบนเนี่ยอ่าก็จะมีเนี่ยมีธรรมจักรอยู่นะครับลูกธรรมจักรจะเป็นกลมๆเนี่ยก็มาจากล้อเกวียนนั่นเองล้อเกวียนก็คล้ายๆกับล้อรถเลยลูก สื่อถึงอะไรอะครับ ล้อเวลาหมุนไปจะหมุนเป็นวงกลมใช่ไหมครับ สื่อถึงการที่ถ้าเราทำความดีหรือความชั่วเนี่ยอ่าสมมติเราทำไว้จุดนี้ปุ๊บ มันก็จะหมุนไปทำความดีก็ความดีก็จะหมุนมา สุดท้ายความดีก็จะมาตอบแทนเราถ้าเราทำความชั่วปุ๊บ ความชั่วก็หมุนไปปุ๊บสุดท้ายความชั่วนั้นก็จะหมุนเป็นวงกลมกลับมาทำร้ายตัวเราเอง นั่นแหละ ความหมายของธรรมจักรนะครับเราจึงต้องทำความดี นะครับอ่ะต่อไปมาดูของศาสนาอิสลาม ของศาสนาอิสลาม นี่ จะเป็นภาพพระจันทร์เสี้ยวกับดาวนะครับพระจันทร์เสี้ยวกับดาว อ่าอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของศาสนาอิสลามนะครับ ลูกจะเห็นได้ในธงชาติอ่าเวลาเราดูธงชาติประเทศไหนที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติบนธงชาติจะปรากฏสัญลักษณ์พระจันทร์เสี้ยวและก็ดาวนี่นะครับ อ่านอกจากนั้นเราก็ยังเห็นสัญลักษณ์นี้ได้ที่สุเหร่าหรือมัสยิดนะครับ อ่าเราเห็นสัญลักษณ์นี้ได้ที่สุเหร่าหรือมัสยิด แล้วก็อืมเห็นได้ตาม ร้านอาหารของคนอิสลามนะครับผู้ที่นับถืออิสลามตามบ้านเรือนตามโรงเรียนอ่า ต่อไป ศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็คือ ไม้กางเขน ไม้กางเขนนี่เป็นไม้ที่ สมัยก่อนตอนที่ พระเยซูประกาศศาสนาแล้วก็เผยแผ่หลักคำสอนแล้วก็มีคนชั่ว ที่ประสงค์ร้ายต่อพระเยซูนะครับก็ใส่ร้ายท่านตอนสุดท้ายท่านก็ถูกตรึงตรึงก็คือ โดนจับไปตอกตะปูกางแขนตอกตะปูเนี่ยบนไม้กางเขนเนี่ยนะครับ แต่สุดท้ายคนชั่วเหล่านั้นก็ได้รับกรรมจากการกระทำของตัวเองนะครับ ต่อไปมาศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูสัญลักษณ์ที่ลูกเห็นนี้ เดี๋ยวครูหันผิดหรือเปล่าเนี่ยหันผิดด้าน <laughs> สัญลักษณ์ที่ลูกเห็นนี้ เรียกว่าสัญลักษณ์โอม นะครับสัญลักษณ์โอมอืม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย นับถือมากและก็ถือกำเนิดที่ประเทศอินเดียนะครับเป็นศาสนาเก่าแก่สัญลักษณ์นี้ลูกจะเห็น เวลามี เทพเจ้าเช่นพระศิวะ พระพรหม อ่าพระศิวะพระพรหม พระวิษณุพระนารายณ์อ่าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์นี้บนรูปภาพของท่านนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเวลาบทสวดบทท่องต่างๆก็จะมีคำว่าโอมเนี่ยก็หมายถึงตรงนี้โอมขึ้นต้นไว้ก่อนนะครับอ่าโอมก็คือความอ่าสมปรารถนา ประมาณนั้นนะครับลูกนี่นะสัญลักษณ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูโอเค อ่ะจากภาพชุดที่สองก็ลูกจะได้ เขาเรียกว่าแป๊บเดียวลมแรงจริงอยู่ใต้อาคาร อ่าจากภาพที่เห็นเนี่ยลูกก็จะได้ เขาเรียกว่าเข้าใจในเรื่องศาสนาต่างๆมากยิ่งขึ้นได้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับต่อไปในแต่ละศาสนาเนี่ยก็จะมีศาสดาศาสดาคือผู้ก่อตั้งศาสนาศาสดาคือผู้ก่อตั้งศาสนาศาสดาเนี่ย เดิมทีก็เป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละและก็เป็นผู้ที่สนใจนะครับศึกษาในหลักธรรมคำสอนหรือเป็นผู้ที่ไปพบกับพระเจ้าแล้วก็นำเอา คำสอนของพระเจ้ามาเผยแผ่กับมนุษย์นะครับอ่าทีนี้เรามาดูว่าแต่ละศาสนามีศาสดาเป็น ท่านใดกันบ้างนะครับ อ่า เริ่มจากศาสนาพุทธ ศาสนาพุทธศาสดาก็คือพระพุทธเจ้านี่รูปนี้ลูกคงได้เห็นบ่อยๆพระพุทธเจ้านะครับเดิมทีก็เป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับก็เป็นพระโอรส ของพระเจ้าสุทโธทนะซึ่งท่านจะได้ ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไปแต่ท่านเนี่ย ก็ออกบวชซะก่อนนะครับเพราะท่านอยากจะแสวงหาหนทางดับทุกข์นะครับท่านแสวงหาหนทางดับทุกข์และท่านก็นำหลักธรรมคำสอนนี้มาโปรดมนุษย์นะครับ อ่านี่คือพระพุทธเจ้าศาสดาของศาสนาพุทธต่อไปศาสดาของศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือท่านนบีมุฮัมมัดนะครับอ่า อ่าเกิดที่ประเทศซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียนะครับประเทศที่รวยน้ำมันนะครับอ่า ที่เมืองเมกกะนะครับ อ่าท่านก็นำ ราชโองการของพระอัลเลาะห์ซึ่งเป็นพระเจ้าของศาสนาอิสลามเนี่ยมาเผยแผ่นะครับต่อผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่อไปศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือ พระเยซู พระเยซูศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ อ่าท่านเป็นชาวยิวชาวยิวนี่เป็นชนชาติที่ว่าฉลาดที่สุดในโลกเลยปัจจุบันก็คือประเทศอิสราเอลนั่นเอง เอ่อศาสนาสุดท้ายศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับลูกต้องจำไว้เลยว่าไม่มีศาสดาเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับจนไม่สามารถทราบได้ว่าใครเป็นศาสดาแต่มีพระเจ้าครับไม่มีศาสดาแต่มีพระเจ้า พระเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้แก่นี่ไงสามท่านมีพระพรหมผู้สร้างโลกนะครับ พระนารายณ์ผู้ ปกปักรักษาพิทักษ์โลกและก็ ในชุดสีดำนะครับในชุดสีดำก็จะเป็น พระศิวะเป็นผู้ทำลายล้างโลกพระศิวะนี่จะมีตาที่สามที่หน้าผากนะถ้าท่านลืมตาขึ้นมาเมื่อไหร่โลกเราก็จะแตกสลายตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับลูกอ่ะทีนี้เรารู้จักศาสดาของแต่ละศาสนาแล้วเรามาดูคัมภีร์ดีกว่าคัมภีร์ของแต่ละศาสนาคัมภีร์ก็คือหนังสืออ่ะเหมือนเป็นหนังสือ เล่มหนึ่งของศาสนานะครับที่บรรจุคำสอนต่างๆนะครับของศาสนานั้นๆในสมัยก่อนบางทีเขาเขียนคัมภีร์ไว้บนใบไม้อะใบลานใบไม้แบนๆนะครับสมัยก่อนยังไม่มีกระดาษบางทีอ่ะ คัมภีร์ของศาสนาพุทธคือพระไตรปิฎก พระไตรปิฎกคือคัมภีร์ของศาสนาพุทธ นะครับที่ นิทานเรื่องไซอิ๋วที่พระถังสำจั๋งไป เดินทางไป หาพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปมาลูก ที่มีซุนหงอคงมีตือป้อยกายมีโต๊ะเจ๋ง นั่นแหละ ต่อไป ของศาสนาอิสลามคัมภีร์สวยงามมาก นี้นะครับลูก อ่าอัลกุรอานของศาสนาอิสลามนะครับภายในก็จะบรรจุคำสอนนะครับอ่าของศาสนาอิสลามไว้ของศาสนาคริสต์ของศาสนาคริสต์จะเป็นคัมภีร์ ไบเบิลนี่นะครับของคริสต์จะเป็นไบเบิล นะครับ และสุดท้ายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็จะเป็นคัมภีร์ อ่าพระเวทพระเวทจะเป็นของพราหมณ์ฮินดู นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูในใบงาน ในใบงานคุณครูจะถามยกตัวอย่างเช่นข้อที่ สอง คัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ของศาสนาใดคัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ของศาสนาใดลูกเลือกศาสนาไหนลูกก็ ทำเครื่องหมายถูกหน้าศาสนานั้นนะครับดีอ่าประมาณนี้นะครับอ่าข้อที่แปดข้อที่แปดข้อสุดท้าย ศาสนาใดไม่มีศาสดาอ่าเมื่อกี้ครูสอนไปแล้วศาสนาใดไม่มีศาสดาอ่า ถ้าใครลืมก็ ลองย้อนไปดูเมื่อกี้ครูบอกว่าศาสนาอะไรเอ่ยไม่มีศาสดาแต่มีพระเจ้านะอ่ามีเทพเจ้าสูงสุดสามองค์ นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูก็ต้องจบการสอนนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกับคุณครูในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับลูกสำหรับวันนี้คุณครูก็ จบการสอนไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ